แล้ววันนี้ก็คือสภาพภายในของรถเก๋งนะครับ เพื่อนๆ พามาตะปากับบังแมนเพื่อนๆ เลยครับผม สภาพภายในนี่เต็มไปด้วยคราบขยะอะไรต่างๆ เต็มไปหมดเลยนะครับนะ เป็นสิ่งที่ว่าไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับผม แต่ว่ามาที่บังแมนนะครับ เดี๋ยวบังแมนเคลียร์หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคราบเชื้อราฝังแน่นอยู่ในพรมนะครับนะ ออกเหมือนชาเย็นนะครับผมนะ รถใครให้หนักกว่านี้มั่งครับผม พามาบังแมนทีครับผม และนี่ก็คือวันแรกนะครับผม ที่ว่าแกพารถมาบังแมนนะครับ ภายในนี่เต็มไปด้วยดินนะเพื่อนๆ เลยครับผมนะ เบาะเป็นดวงเลยนะครับผม นี่ก็ช่างโซโล่เบาะออกก่อนเลยนะครับ เพื่อที่จะเอาไปดีเทลนะครับ ทุกตัวนะครับนะ ถอดออกหมดเลยนะครับ เบาะเดี๋ยวเราลอกผ้ากันเลยนะครับ หลังจากที่ว่าถอดหมดนะครับผมนะ ยาสีฟัน ยางลบกันโจรนะครับผมนะ แล้วก็ของกินที่มันละลายลงนะครับ เป็นเชื้อแบคทีเรียเต็มหมดนะครับนะ เม็ดตัวก็ยังเพื่อนๆ เลยครับผมนะ แล้วมีกลิ่นอับกันนะครับนะ พรมนี่มีกลิ่นอับกันนะครับ เชื้อราเต็มหมดแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวบังแมนจะมาดีเทลเม็ดครับผมนะ โซโล่เม็ดทั้งคันเลยนะครับ นี่ถอดหลังคาไปซักเลยนะครับ นี่ก็ช่างก็ได้รื้อพรมแล้วนะครับผม เพื่อนๆ เห็นไหมครับผม ว่าสกปรกมากขนาดไหนนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆ กันเลยนะครับ ว่าจะออกมาสวยงามขนาดไหนนะครับผม นี่ก็คือภายในตอนที่ว่าลอกเม็ดครับ นี่บาบอได้ลอกแบบนี้เลยครับผมนะ ลอกไปถึงนู่นเลย เห็นโครงเลยนะครับผม และพรมนี่บังแมนก็จะฉีดจนว่าน้ำเป็นสีขาวเลยนะครับ เพื่อนๆ เลยครับผม นี่ก็คือฉีดสองสามรอบเลยนะครับ คันนี้ก็ถือว่าหนักมากนะครับผมนะ แต่ว่าได้ใจช่างไปเลยครับ คันนี้ครับผมนะ คือว่าชัดเจนนะครับผม มาตรงมาได้มานี่ครับผม นี่บังแมนลอกโครง บังแมนก็ชัดเจนกันนะครับผมนะ ถอดเม็ดครับผมนะ ไม่เหลือนะครับ เบาะสิ้นแต่โครงนะครับผมนะ คือว่าดีเทลไว้หมดนะครับผม และนี่ก็คือช่วงล่างเพื่อนๆ เลยครับผมนะ ลุยคราบปูนอย่างกันนะครับผม นี่บังแมนสลายคราบปูนกันนะครับ ก่อนจะละลายคราบปูนก็มาสลายคราบฝังแน่นกันก่อนนะครับ นี่เชื้อแบคทีเรียนะครับนะ ข้างล่างก็เต็มนะครับผมนะ เต็มไปด้วยคราบฝังแน่นนะครับผม เพื่อนๆ เลยครับผมนะ ซุ่มล้อเลยเคลียร์ให้หมดนะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นคราบยางมะตอยนะครับผมนะ ท่อที่ว่าแดงนะครับ ก็จะขัดให้ขาวเลยเพื่อนๆ เลยครับผม เพื่อนๆ เห็นความแตกต่างไหมครับผม นี่ก็คือคราบปูนที่ว่าแข็งๆ แบบนี้ก็ใช้เป็นตัวน้ำยาสลายคราบปูนนะครับ ของแบรนด์ MD นะครับผม นี่ก็หลุดกันแบบนี้เลยนะครับผม คันนี้ก็พ่นกันสนิมกันนะครับ ก็เคลียร์ผิวให้ดีเลย นี่ล้อก็ล้างนอกล้างในกันเลยนะครับผมนะ เพราะว่ารถคันนี้ไม่เคยได้ทำความสะอาดเลย ก็จัดให้แบบรีโนเวทใหม่กันสักทีนะครับผมนะ พ่นนิ่มไปกันนะครับผม นี่ก็ออกมาสวยๆ แบบนี้เลยครับผม เพื่อนๆ เลยครับผม ส่วนเพื่อนๆ คนไหนที่ว่าเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ สนใจอยากจะมาพ่นกันสนิมเกรดพรีเมียมกับบังแมนนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ตัวนี้เป็นสีแบบ MD เลยนะครับ เป็นสูตรอะคริลิกแบบเคลือบเงาเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปดีเทลภายในนะครับนะ ดูดฝุ่นนะครับผมนะ ให้หมดทุกส่วนเลยนะครับ แล้วก็มาดีเทลตามซอกตามมุมตามจุดนะครับผมนะ ตรงไหนที่เป็นคราบฝังแน่นนะครับ ก็ใช้เป็นตัวน้ำยาอลูมิเนียม แล้วก็น้ำยานีออนนะครับ ในการทำความสะอาดเม็ดทั้งคันเลยนะครับ ขัดจนว่ามันขาวหมดเลยนะครับ เชื้อแบคทีเรียได้คือว่าขัดเช็ดกันแบบนี้เลยนะครับ จนว่ามันสะอาดจริงๆ นะครับ นี่แผงประตูเลยบังแมนก็ถอดไปซักให้กันนะครับผม นี่ก็คือยกไปทั้งแผงเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้เป็นตัวหัวเชื้อสลายคราบนะครับผมนะ ในการล้าง นี่ก็ถอดเองเลยครับผมนะ โซโล่เองเลยนะครับผม นี่ก็ฉีดแบบนี้เลยครับ ฉีดด้วยหัวเชื้อสลายคราบเพื่อนๆ เลย คราบฝังแน่นออกหมดนะครับ ตามตรอกตามมุมตามไหนครับบังแมนเก็บให้หมดนะครับ เพื่อนๆ เลย นี่ก็คือตอนที่ว่าทำเสร็จแล้วนะครับนะ แตกต่างกันไหมครับ หลังจากนั้นก็มาประกอบเบาะนะครับ เตรียมตัวประกอบด้านในนะครับผม นี่ใส่หลังคานะครับผมนะ แล้วก็เอาพรมไปใส่นะครับผมนะ หลังจากที่ว่าใส่พรมเสร็จเราก็มาดูดฝุ่นทิ้งแล้วนะครับผมนะ เพื่อที่จะให้มันสะอาด 100% จริงๆ นะครับ แล้วก็ใส่เบาะนะครับเพื่อนๆ นี่ครับผม ใส่กันด้วยช่างชำนาญงานนะครับ ใครอยากได้งานสวยๆ แบบนี้นะครับผมนะ รถใครที่ว่ามี นักวันนี้เลยครับผมนาอยากเตะกาบาไม่ทักทีแล้วผมนาจังโจบเลยนะครับนาได้ใจจังไปเลยกันนี่สำหรับเพื่อนๆที่ว่าเล่คลิปนี้เลยคิดว่าเป็นปือมังก็สามารถคอมเมนต์กามาแม่นเลยกับผมนี่เลยเกลืององล่างองเต็ดเลวนะครับผมนี่ไปหน่อยก็คือตอนที่ว่าเต็ดเลวก็จะประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆคิดว่าเป็นปือมังก็สามารถคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้บังแมนได้นะครับนาก็อยากเล่คลิปอะไรเป็นปือก็สามารถกดติดตามไปได้เลยครับผมนี่ก็คือจองลักของบังแมนเลยนะครับนี่เดี๋ยวเราไปกว้างจากกล้องรถเล่นกันเลยนะครับผม
รถผมพี่นุ่นนะครับผมวันนี้ก็ป้ามาตะป้ากับคนอาทิตย์เลยวันนี้วันปื้อมั่งพี่นุ่นเลยหรอเดี๋ยว
ครับ ก็โอเคครับสภาพก็ครับใกล้เคียงกับออกจากศูนย์นะครับ ก็ประมาณรถนี่ก็ประมาณ5 ปีเลยครับแต่ว่าพอมาทำสภาพก็คือ90%เลย นะ
เป็นที่น่าพอใจมาก
เป็นที่น่าพอใจมากครับไม่ว่างานก่อนสนิทหรือว่างานล่างครับก็ดูดีเหมือนออกจากศูนย์เลยครับก็
วันเด็กนี่ว่า
กันเองเลยครับก็ดูใน YouTube เหมือนกัน
วันเด็กมันคือมั่งว่า
ก็สภาพเละเลยครับแต่มาวันเองนะ
เละ
<laughs> คือตาขึ้นมากันก็รู้ได้ครับนี่เป็นภายนอก นะ
โอเคครับผมเดี๋ยวรถกันนี้จะมาช่วยกันได้นะครับเดี๋ยวเรากันไปชมในคลิปเลยครับ
ได้ครับ